I was busy thinking.
นี่นะครับเห็นไหมเห็นตาป่ะส่วนที่เป็นตานะกดสุ่มปุ๊บนี่กดอีกที นี่ <laughs> กดอีกทีนี่ <laughs> กดอีกทีนี่เจ๋งว่ะกดอีกทีงออีก <laughs> อันนี้เป็นฟิลเตอร์ใหม่ของ PicsArt นะครับเพิ่งอัปเดตไม่นานนะก็คือเขาจะ AI จะคำนวณหน้านะครับไปหาภาพใกล้เคียงอ่ะมาแปะ รูปของเราเว้ยเนี่ยมันจะใกล้เคียงแบบเนี้ยนะครับอ่ะเดี๋ยวสอนเล่นก่อนนะครับใครที่ยังไม่รู้จัก PicsArt เข้าไปดาวน์โหลด PicsArt กันก่อนนะ นี่ครับเปิดมาเลยแอป PicsArt PicsArt คืออะไรนะครับ PicsArt ก็คือแอปแต่งรูปนะครับที่มันแต่งได้หลากหลายนะครับฟรีหรือเสียตังค์มันก็จะมีฟิลเตอร์ฟรีและเสียตังค์นะครับอันไหนที่ให้เสียตังค์มันก็จะกด save ต่อไม่ได้สังเกตง่ายๆแค่นั้นนะครับอ่ะเดี๋ยวไปเปิดรูปที่มันเห็นหน้าชัดๆมา อ่ะผมเปิดรูปโจ๊กเกอร์ของผมมาเลยนะครับไปที่ Effect มองหาคำสั่ง Effect นะ แล้วก็ ตัว Canvas นะครับเนี่ยตัวข้างล่างเนี่ย CANVAS นะครับกดไปเลย CNV1 นะครับมันก็จะประมวลผลให้ทันทีนะครับส่วนอันอื่นที่เป็นคำว่า try อ่ะ TRY อันนี้คือเสียตังค์นะอย่าไปยุ่งนะครับถ้าเราอยากใช้ของฟรีก็ต้องเอาตัวนี้นะครับนี่เห็นไหม มันจะประมวลผลไปเลือกรูปที่หันข้างเหมือนผมอ่ะ มานะครับมาแปะให้เลยนะครับเราสามารถกดสุ่มได้ด้วย นี่เห็นไหม มันไปหารูปมาเก่งอ่ะตาจะตรงกันนะส่วนใหญ่ตาจะตรงกัน เนี่ย <laughs> เฮ้ยอันนี้เป๊ะกับหน้าผมมากเลยอ่ะสมมุติเราจะใช้แล้วนะครับเราสามารถเลือกยังลบด้านบนได้นะครับถ้าเราจะลบอย่างเงี้ย ลบออกสมมติเอาให้มันเนียนๆหน่อย อย่างเงี้ย ลบขอบลบอะไรเงี้ย ได้เหมือนกันนะ <laughs> เนี่ยสามารถปรับหัวแปรงขนาดความทึบโปร่งใสได้นะครับส่วน พวกฟิลเตอร์ตรงเนี้ยมันจะมีเพิ่มมาเนี่ยทำให้คืนค่า คือ ก็ลบให้มันกลับมาไง กับ เลือกนะครับเลือกมันก็จะมีประมวลผลเนี่ย ภาพพื้นหลัง นี่เอาไว้ข้างหลังอ๋อ ภาพบุคคลอ๋อเอาไว้ตรงนี้ใบหน้าอ๋อเอาไว้แบบนี้ หลังๆนี่ฉลาดเกินนะครับกดได้เนี่ยเลือกได้นะครับเอาแบบไหน เจ๋งเจ๋งเจ๋งนะครับ อ่ะ ลองรูปอื่นดิถูกไปอ่ะซูมรูปอื่น <laughs> เออ เออ อ่ะ อันนี้มันเอาแต่ส่วนพื้นส่วนไหนเนี่ย บุคคล อ๋อ ใบหน้า อ๋อ เน้นบุคคล เน้นใบหน้า เน้นเส้นผม เน้นหัว เน้นพื้นหลัง เน้น <laughs> บุคคลก็ได้อะ <laughs> เออ เท่ เท่นะครับ เพื่อนๆไปลองดูจำได้เนาะ ขอส่งอีกทีหนึ่ง อ่ะ เนี่ยเอาไปแต่งต่อก็ได้นะ ก็กดนำไปใช้แล้วก็กดเซฟนะครับ เอาไปแต่งร่วมกับฟิลเตอร์อื่นก็ได้นะ กดถัดไปแล้วก็บันทึกเรียบร้อยนะครับ แค่นี้เองนะครับ ไปลองเล่นดูนะ ง่ายมากๆ และแม่งโคตรฉลาดเลย โอเค ชอบคอนเทนต์แนวนี้กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ไปแล้วครับ คลิปนี้ สวัสดีจ้า